บทที่ห้าสิบแค่แตะมัน คราวนี้เธอวิ่งไปที่ห้องของใบมูแฟนและเคาะประตูเพื่อส่งชายิดเช่นและแสดงทักษะการนวดที่ยอดเยี่ยมของเธอไบรุโอลี่แค่ต้องการได้รับชัยชนะจากการแพ้ไบรุโอยานในมื้อค่ำตอนนี้ดูเหมือนว่าเอฟเฟกต์จะค่อนข้างดี ไบรุโอลี่กำลังจะเรียกร้องเครดิตแต่เมื่อเธอเงยหน้าขึ้นเธอพบว่าใบมูแฟนนอนนิ่งอยู่บนเตียงเงยหน้าขึ้นหลับตาแน่นหายใจสม่ำเสมอและถามอย่างไม่แน่ใจเสี่ยวฟานคุณหลับหรือยัง ไปมู่ฟานไม่ตอบแต่หลังจากไปม่าลี่ถามคำถามอีกสองสามข้อเธอแน่ใจว่าไปมู่ฟานหลับไปแล้ว เธอช่วยไปมู่ฟานห่มผ้านวมและมองดูใบหน้าที่หล่อเหลาของน้องชายของเธอผิวของเขาเนียนเรียบและเขาไม่สามารถแยกแยะข้อบกพร่องใดๆได้เป็นคนดีจนคนอิจฉาขนตาก็เหมือนที่ปัดน้ำฝนปิดม่านตาในยามหลับไหล เมื่อมองไปที่ใบหน้าน้องชายของเธอดวงตาของไบรุโอลี่ก็นุ่มนวลขึ้นเรื่อยๆจากนั้นเธอก็จ้องมองที่ริมฝีปากของใบมูแฟนโดยไม่สามารถละสายตาได้ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความสับสนและการต่อสู้ระหว่างสวรรค์กับมนุษย์ในใจของเธอ แค่สัมผัสตราบใดที่คุณไม่บอกก็ไม่มีใครรู้เมื่อถือความคิดนี้ในที่สุดไบรุโอลี่ก็ยอมจำนนต่อหัวใจของเธอและก้มหัวลง ในขณะนี้มีเสียงเคาะประตูและเสียงของไบรุโอยานก็ดังมาจากข้างนอกในเวลาเดียวกันเสี่ยวฟานคุณหลับหรือยัง การเคลื่อนไหวของไบรุโอลี่หยุดลงแต่ในขณะนี้ไบรุโอยานกระโดดออกมาเพื่อทำลายความดีของเธอ หยุดหรือคุณพูดว่าไปต่อใบหน้าของเธอกำลังเปลี่ยนไปข้างนอกประตูห้องไปรัวเหยียนเคาะประตูอีกครั้งเมื่อเห็นว่าไม่มีเสียงตอบรับจากข้างในเธออดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วเล็กน้อย เธอมองในแนวทแยงและเห็นว่าประตูห้องของไบรุโอลี่พี่สาวคนโตเปิดอยู่เล็กน้อยเธอแค่เดินเข้าไปดูแต่ไม่พบใครอยู่ข้างใน หลังจากนั้นเธอเดินไปรอบๆห้องนั่งเล่นห้องรับประทานอาหารห้องน้ำและระเบียงแต่เธอไม่พบไปรัวลี่ในท้ายที่สุดที่เดียวที่เธอไม่พบคือห้องของใบมูแฟนน้องชายของเธอสงสัยฉันอดไม่ได้ที่จะวิ่งไปเคาะประตู พี่สาวกำลังทำอะไรอยู่ในห้องของเสี่ยวฟานในเวลานี้ และดูเหมือนว่าจะไม่เกิดขึ้นอีกระยะหนึ่งเข้าไปนานแล้วยังไม่ออกมาเลย ไบรุโอยานไม่มีทางเลือกนอกจากต้องสงสัยไบรุโอยานเคาะประตูหลายครั้งแต่ก็ยังไม่มีการตอบสนองเมื่อเธออดไม่ได้ที่จะผลักประตูและเข้าไปทันใดนั้นประตูก็เปิดออกจากด้านในและไปรัวลี่ก็เดินออกจากห้องไปพร้อมกับถ้วยชาเปล่าในมือเขาเดินออกมาปิดประตูห้องนอนด้านหลัง ไปรั่วเหยียนเหลือบมองอย่างรวดเร็วและมีเวลาเห็นไปมู่ฟานนอนอยู่บนเตียงคลุมด้วยผ้านวมราวกับว่าเขาหลับสนิท ขณะที่ไบรุโอยานกำลังจะถามไบรุโอลี่ก็พูดไปข้างหน้าแล้วฉันนำชายิดเช่นของโรงเรียนมาให้เซี่ยวแฟนดื่มจากนั้นก็นั่งข้างๆและคุยกับเขาสักพักแล้วเขาก็หลับไปฉันเหนื่อยแล้วแค่คุยไปรั่วเหยียนมองน้องสาวของเธออย่างสงสัยแต่เมื่อเห็นว่าการแสดงออกของไปรั่วลี่เป็นปกติเธอทำได้เพียงระงับความคิดที่ฟุ้งซ่านในใจของเธอและเลือกที่จะเชื่อคำพูดนี้ เธอไม่ได้สังเกตว่าไปรัวลี่ที่เดินอยู่ข้างหน้าลูบริมฝีปากของเธอเบาๆและรอยยิ้มกอดไม่ได้ที่มุมปากของเธอ สุดท้ายเกิดอะไรขึ้นนี่คือคำตอบที่มีแต่เธอเท่านั้นที่รู้ ไปมู่ฟานตื่นตรงเวลาเจ็ดโมงครึ่งในเช้าวันรุ่งขึ้น เขาขยี้ตาและลุกขึ้นจากเตียงรู้สึกสดชื่นเพียงชั่วขณะสมองและร่างกายของเขารู้สึกสบายอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน ดูเหมือนว่าเมื่อคืนพี่สาวของฉันนวดตัวฉันฉันเผลอหลับไปเพราะมันสบายตัวมากใบมูแฟนคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่พักหนึ่งและอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจว่าเทคนิคการนวดของยิเชนชะและไบรุโอลี่นั้นทรงพลังจริงๆมันทำให้ความประทับใจที่มีต่อพี่สาวคนโตของเขาเปลี่ยนไป ในความประทับใจของเขาพี่สาวคนที่สองไปรัวเหยียนเก่งในงานละเอียดอ่อนประเภทนี้แต่เขาไม่คาดคิดว่าพี่สาวคนโตผู้ไร้กังวลจะทำได้ดีอย่างน่าประหลาดใจ หลังจากลุกขึ้นและล้างหน้าไปมู่ฟานก็ไปที่ครัวเพื่อเตรียมอาหารเช้า โดยไม่คาดคิดอาหารเช้าร้อนๆถูกวางลงบนโต๊ะในห้องอาหารแล้ว ส่งกลิ่นหอมของอาหาร เขาเดินไปที่โต๊ะอาหารด้วยความประหลาดใจและมองดู นอกจากไข่ขนมปังและนมมาตรฐานแล้วยังมีเมล็ดข้าวโพดถ้วยเล็กๆและเนื้อแฮมเบอร์เกอร์อีกชิ้น เสี่ยวฟานตื่นแล้วเหรอ ในขณะนี้เสียงเบาๆดังขึ้นไปมู่ฟานเงยหน้าขึ้นและเห็นไปรั่วเหยียนซึ่งสวมผ้ากันเปื้อนเดินออกมาจากห้องครัวและพูดด้วยรอยยิ้มว่ากินเร็วๆเถอะถ้าเย็นไปก็ไม่ดีกิน ไปมู่ฟานพยักหน้านั่งลงคว้าช้อนและกัดเมล็ดข้าวโพดเมล็ดข้าวโพดหวานและนุ่มเมื่อกัดจะแตกเป็นเสี่ยงๆขณะรับประทานอาหารเขาถามด้วยความสงสัยพี่สาวคนที่สองทำไมวันนี้คุณช่วยทำอาหารเช้าอย่างกระทันหันฉันต้องการช่วยแบ่งปันความกดดันเป็นครั้งคราวฉันไม่สามารถรบกวนคุณทุกวันไม่ต้องพูดถึงเสี่ยวฟานคุณต้องไปโรงเรียนไปรุ่เหยียนนั่งลงข้างๆเธอด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเธอและพูดว่ารสชาติเป็นอย่างไรบ้างฉันบางครั้งฉันทำอาหารเองที่โรงเรียนแต่ฉันทำได้แค่อาหารเช้าง่ายๆบางมื้อฉันจึงไม่ได้ช่วยคุณทำอาหารกลางวันเพราะกังวลว่าจะไม่เหมาะกับความอยากอาหารของคุณมันค่อนข้างดีอยู่แล้วไปมู่ฟานพูดอย่างจริงจังดีแล้วใบรุโอยานรู้สึกยินดีในใจของเธอก้มศีรษะของเธออย่างมีความสุขและเริ่มรับประทานอาหารใบรุโอลี่ก็ลุกขึ้นในเวลานี้เช่นกันเธอรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยเมื่อเห็นผ้ากันเปื้อนบนใบรุโอยานจากนั้นมองไปที่ใบมูแฟนซึ่งกำลังนั่งรับประทานอาหารเช้าอยู่ที่นั่นและเข้าใจทันทีว่าเกิดอะไรขึ้นเธอนั่งในที่นั่งสุดท้ายโดยไม่พูดอะไรสักคำและเริ่มกินผู้หญิงคนนี้ใช้วิธีนี้แอบปัดความชอบของพี่ชายโดยไม่บอกเธอใบรุโอลี่จ้องมองน้องสาวที่อยู่ตรงข้ามเธออย่างเงียบๆโดยไม่คาดคิดแทนที่จะกลัวไปรูเอียนเลิกคิ้วมองเธอดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความอิ่มเอมใจราวกับจะบอกว่าใครทำให้คุณชอบนอนดึกฉันหาโอกาสเจอหรือยังใบรุโอลี่โกรธมากจนฟันของเธอคันบทที่ห้าสิบเอ็ดจี้หยกหลังอาหารเช้าไปมู่ฟานทำเบนโตะที่เขากินที่โรงเรียนใส่กระเป๋านักเรียนก่อนจะออกไปโรงเรียนเขาเดินไปที่ทางเข้าเพื่อใส่รองเท้าแต่ถูกพี่สาวสองคนห้ามไว้เกิดอะไรขึ้นไปมู่ฟานเฝ้าดูอย่างอยากรู้อยากเห็นขณะที่พี่สาวสองคนเดินไปข้างหน้าเขาด้วยใบหน้าที่จริงจังมากด้วยแววตาที่ไม่เต็มใจของไบรุโอลี่เธอกล่าวว่าเสี่ยวฟานน้องสาวคนที่สองของคุณและฉันกำลังจะไปโรงเรียนในบ่ายวันนี้ไปรุ่เหยียนพยักหน้าข้างๆเขามองเขาอย่างนุ่มนวลไปมู่ฟานตกตะลึงไปครู่หนึ่งจากนั้นถามด้วยความประหลาดใจเร็วจังเมื่อคำนวณอย่างรอบคอบแล้วไปรั่วลี่และไปรั่วเหยียนก็อยู่แค่หนึ่งวันสองคืนเมื่อพวกเขากลับมาและพวกเขาจะกลับไปโรงเรียนทันทีในวันที่สามซึ่งทำให้เขาเศร้ามากเราต้องไปแล้วเราเพิ่งกลับมาครั้งนี้เพื่อปรับสถานะของเราเรามีเรื่องสำคัญที่ต้องทำเมื่อเรากลับไปโรงเรียนไบรุโอลี่ถอนหายใจและเห็นได้ชัดว่าเธอลังเลที่จะจากไปเช่นกันไปมู่ฟานพยักหน้าอย่างมีเหตุผลและพูดว่าถ้าอย่างนั้นก็ไม่มีทางอื่นกิจการของโรงเรียนมีความสำคัญมากกว่าในเวลานี้ไบรุโอยานก้าวไปข้างหน้าส่งจี้หยกที่ผูกด้วยเชือกสีแดงให้เขาและบอกเขาว่าเสี่ยวฟานคุณสวมสิ่งนี้กับคุณมันอาจจะโอเคที่จะถอดออกเมื่อคุณอยู่ที่บ้านแต่คุณต้องสวมมันเมื่อคุณออกไปข้างนอกสวมไว้ที่หน้าอกของคุณได้ตลอดเวลาและคุณไม่สามารถถอดออกได้ง่ายๆพลังของฉันและพี่สาวของคุณหลั่งไหลเข้ามาถ้าเจออันตรายให้ติดไว้ตรงตำแหน่งใต้สะดือสามนิ้วซึ่งป้องกันอันตรายได้สองเท่าจำไว้ใช่คุณต้องสวมมันให้ดีไบรุโอลี่กล่าวเพิ่มเติมว่าฉันได้ยินเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อสองวันก่อนว่าจางยุยกล้าที่จะทำสิ่งนั้นกับคุณมันช่างยั่วยวนความตายจริงๆน้องสาวคนที่สองของคุณยังแก่เกินไปอ่อนโยนกว่านี้หน่อยและวิญญาณการต่อสู้ของผู้ชายคนนั้นเท่านั้นเธอควรจะดีใจที่ฉันไม่ใช่คนที่กลับมาก่อนน้ำเสียงของเธอเย็นชามากหลังจากได้ยินเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้จากไบรุโอยานมันทำให้เธอโกรธเป็นเวลานานและเธอทำได้เพียงอาศัยเกมนั้นเพื่อระงับความโกรธของเธอ ไปมู่ฟานหยิบจี้หยกมองลงไปและเห็นว่าจี้หยกมีรูปร่างเป็นวงรีมีโพรงตรงกลางคล้ายกับเหรียญทองแดงโบราณมากแต่มีขนาดเล็กกว่ามากมีขนาดเท่าหัวแม่มือเท่านั้น เขาสัมผัสมันเบาๆและรู้สึกเหมือนผิวเด็กเรียบเนียนและชุ่มชื้นเห็นได้ชัดว่าเป็นวัสดุที่ดีที่สุด สิ่งที่ทำให้ใบมูแฟนค่อนข้างกังวลคือหมอกสีแดงและสีขาวคล้ายน้ำนมไหลช้าๆภายในจี้หยกราวกับแผ่นหินไทจิแบบหยินและหยางที่เกาะอยู่ทางด้านซ้ายและด้านขวาของจี้หยกอย่างสงบ เขาแสดงท่าทีครุ่นคิดอย่างช่วยไม่ได้หมอกสีแดงควรเป็นพลังของสุซากุน้องสาวคนที่สองและหมอกสีขาวราวกับน้ำนมควรเป็นพลังของเสือขาวของพี่สาวคนโต ในกรณีที่เกิดอันตรายให้วางไว้ใต้สะดือสามนิ้วและตำแหน่งนั้นจะเป็นตำแหน่งของตันเถียนล่างดูเหมือนว่าหยางกี้จำเป็นต้องเปิดใช้งานพลังที่ซ่อนอยู่ในจี้หยก ก่อนจากไปการมอบของแบบนี้ให้เขาต้องเป็นเพราะเหตุการณ์ของจางยุยเมื่อไม่กี่วันก่อนทำให้ไบรุโอลี่และไบรุโอยานระแวดระวังเล็กน้อยกังวลว่าหลังจากที่พวกเขาจากไปไบมูแฟนจะพบกับอันตรายที่คล้ายกันดังนั้นนั่นคือเหตุผลที่ฉันทำสิ่งนั้นเป็นพิเศษและมอบให้เขา จี้หยกนี้มีค่ามากใช่ไหมไปมู่ฟานเงยหน้าขึ้นและมองไปที่พี่สาวทั้งสองของเขา หากสามารถเก็บพลังของนักรบได้อย่างง่ายดายและปล่อยให้คนธรรมดาพกไปด้วยเมื่อนั้นทั้งสังคมคงยุ่งเหยิงไปนานแล้ว ไบรุโอลี่ยิ้มเล็กน้อยพยักหน้าและพูดว่าจี้หยกนี้เป็นสมบัติที่อาจารย์มอบให้ฉันมันหายากในโลกนี้แต่ไม่ว่าจะมีค่าแค่ไหนก็ไม่สำคัญเท่าชีวิตของเสี่ยวฟานไปมู่ฟานไม่ปฏิเสธและวางจี้หยกไว้ที่หน้าอกของเขานี่เป็นความปรารถนาของพี่สาวทั้งสองและเขาไม่ยอมง่ายๆ เขาก้าวไปข้างหน้าเพื่อกอดน้องสาวสองคนนาทีละคนและถามอย่างไม่เต็มใจว่าคุณจะกลับมาเมื่อไหร่ ไบรุโอลี่และไบรุโอยานมองหน้ากันและไบรุโอลี่ยิ้มและพูดว่าอย่างช้าที่สุดเดือนหน้าเราจะสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้สักพักหลังจากที่เราจัดการเรื่องโรงเรียนเสร็จแทนที่จะกลับมาเวลาเร่งรีบเช่นนี้และรีบจากไป ไบรุโอยานพยักหน้าเล็กน้อยอืมเรียบร้อยแล้วไปมู่ฟานพยักหน้าอย่างจริงจังไปรุ่เหยียนลูบหัวของเขาและพูดเบาๆไปเถอะคุณจะไปโรงเรียนสาย ไปมู่ฟานโบกมือให้พี่สาวสองคนแล้วเดินออกไปโดยสะพายกระเป๋านักเรียนไว้ วันนี้เขาออกไปแต่เช้าและหลังจากเรียนรู้บทเรียนจากเช้าวันนี้เขาจงใจมองหารถม้าเฉพาะผู้ชายเมื่อรถรางเข้ามาในสถานีก่อนขึ้นรถไฟดังนั้นเขาจึงมาถึงโรงเรียนอย่างราบรื่นตลอดทาง เขาเดินไปตามถนนขึ้นเขานอกโรงเรียนมีต้นซากุระปลูกอยู่สองข้างทางพวกเขาทั้งหมดแก่และหนามาก ตอนนี้เป็นฤดูใบไม้ผลิฤดูแห่งดอกซากุระต้นซากุระทุกต้นบานสะพรั่งซากุระแต่ละต้นราวกับนางฟ้าดอกไม้เริงระบำอย่างสง่างามกับสายลมนางฟ้าดอกไม้บางต้นถึงกับทิ้งกิ่งก้านปลิวไสวและร่วงหล่นราวกับหิมะสีชมพูจางๆย้อมถนนให้กลายเป็นทะเลดอกซากุระ ไปมู่ฟานเดินไปโรงเรียนท่ามกลางทะเลดอกไม้ล้อมรอบด้วยนักเรียนที่สวมชุดนักเรียนแบบเดียวกับเขานักเรียนหลายคนทักทายเขาอย่างอบอุ่นเมื่อเห็นเขา ในเวลานี้ร่างที่สวยงามเดินเข้ามาหาเธอและเสียงที่ยิ้มแย้มเล็กน้อยก็ดังขึ้นที่หูของเธอสวัสดีอรุณสวัสดิ์ไปมู่ฟานหันศีรษะไปมองและเห็นจ้วงยี่ยิ้มกว้างให้เขาพร้อมกับความกระฉับกระเฉงของเด็กสาวซึ่งค่อนข้างติดต่อได้ วันนี้เธอคนนี้ยังคงแต่งตัวดีและเธอมีความมั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆร่างกายของเธอเต็มไปด้วยบรรยากาศที่อ่อนเยาว์แอและอ่อนเยาว์ผู้หญิงคนนี้สวยจริงสวยจริง สวัสดีตอนเช้า ไปมู่ฟานตอบด้วยรอยยิ้มอ่อนโยนจวงยียี่รู้สึกพอใจในทันที หลังจากเมื่อวานทั้งวันไปมู่ฟานไม่ได้สนใจเธอมากนักยกเว้นครั้งแรกที่เขาเรียนด้วยตัวเอง ซึ่งทำให้จ้วงยี่อี้ค่อนข้างหงุดหงิด ดังนั้นหลังจากกลับถึงบ้านในตอนกลางคืน เธอจึงสรุปประสบการณ์ของเธออย่างระมัดระวัง และในที่สุดก็ได้ข้อสรุปว่าเธอยังคงเฉยชาเกินไป สำหรับผู้ชายดอกจัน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 เช่นใบมูแฟนเธอต้องใช้ความคิดริเริ่มในการโจมตี ดังนั้นเธอจึงจงใจวิ่งไปที่ประตูโรงเรียนเร็วกว่าครึ่งชั่วโมงในเช้าวันนี้ จากนั้นจึงไปยืนที่มุมห้องและรอเพียงเพื่อสร้างการเผชิญหน้า ระหว่างทางไปโรงเรียนเป็นไปไม่ได้ที่จะบอกว่ามันไม่ยาก แต่ตอนนี้ใบมูแฟนรอยยิ้มนี้ทำให้เธอรู้สึกว่าทุกอย่างคุ้มค่า จวงยียี่กำลังจะคว้าโอกาสนี้เพื่อพูดคุยกับใบมูแฟนเพื่อสร้างความประทับใจต่อหน้าเทพเจ้าชาย ทันใดนั้นก็มีเสียงผู้หญิงที่น่ารักอีกคนดังขึ้น อาฟานอรุณสวัสดิ์จวงยียี่หันหน้าไปมองและเห็นหญิงสาวที่มีอารมณ์เงียบสงบเข้ามา หญิงสาวมีใบหน้าที่โดดเด่นกว่าเธอ ด้วยรูปร่างที่สมส่วนมีเครื่องประดับผมรูปผีเสื้อห้อยอยู่บนผมสีดำราวกับน้ำตกของเธอ และมุมปากของเธอก็กระตุกรอยยิ้มที่เงียบสงบดูเหมือนจะสามารถปลอบประโลมจิตใจผู้คนได้ บทที่ ห้าสิบสอง ฉันเฝ้าดูคุณอยู่จวงยียี่รู้จักเธอผู้หญิงคนนี้เป็นผู้อำนวยการแผนกวรรณกรรมที่ไปมู่ฟานเข้าร่วม เธอชื่อเซี่ยฟาน เซี่ยแฟนมีอารมณ์ทางวรรณกรรมที่พิเศษมาก บวกกับรูปร่างหน้าตาที่สวยงามหนุ่มๆหลายคนจึงสารภาพรักกับเธอแต่เซี่ยแฟนปฏิเสธพวกเขาทั้งหมด อรุณสวัสดิ์ท่านรัฐมนตรีไปมู่ฟานทักทายด้วยรอยยิ้ม หลังจากที่เขากลับไปเมื่อคืนนี้ เขาก็คิดอยู่นานและบังเอิญค้นพบความลับเล็กๆน้อยๆของเซี่ยแฟนซึ่งทำให้เขาสงสัยว่าจะเข้ากับเซี่ยแฟน ได้อย่างไรในอนาคต แต่หลังจากดิ้นรนและดิ้นรนในที่สุดเขาก็คิดออก คุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ตราบเท่าที่คุณเข้ากันได้อย่างเป็นธรรมชาติเหมือนเมื่อก่อน ใครไม่มีความลับหรือความหลงไหล แม้ว่านิสัยของเซี่ยยันจะยากเกินไปที่จะพูดถึงใบมูแฟนรู้สึกว่าทุกอย่างมีความสัมพันธ์เชิงสาเหตุเป็นไปไม่ได้ที่คนปกติจะทำสิ่งนี้ต้องมีเหตุผลฝังลึกในเรื่องนี้ ไปมู่ฟานคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ และในที่สุดก็รู้สึกว่ามันน่าจะเกิดจากการศึกษาของครอบครัวที่เข้มงวดของเซี่ยยาน โดยปกติแล้วสาววรรณกรรมคนนี้จะต้องใส่ใจกับคำพูดและการกระทำของเธอตลอดเวลาที่อยู่ข้างนอก และเธอก็เป็นแบบนี้มาหลายปีหรือมากกว่านั้น ความมีวินัยในตนเองแบบสุดโต่งนี้ค่อยๆสะสมความกดดันมากเกินไปในหัวใจของเด็กสาว และเธอไม่รู้ว่าจะระบายมันอย่างไร นั่นเป็นเหตุผลที่เธอมีนิสัยที่บิดเบี้ยว เด็กผู้หญิงในวัยนี้ควรจะมีชีวิตชีวาแอและอ่อนเยาว์ แต่เซี่ยยานในสายตาของใบมูแฟนมักจะเงียบสงบและสง่างามเสมอ เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ไปมู่ฟานรู้สึกเห็นใจเซี่ยหอยานเล็กน้อย เซี่ยยานเดินไปทางด้านขวาของใบมูแฟนปัดปอยผมข้างหูของเขาเบาๆมือธรรมดาคู่หนึ่งถือกระเป๋านักเรียนที่ห้อยอยู่ข้างหน้าเขาสั่นไหวในขณะที่เขาเดิน ขาเรียวขาวและอ่อนโยนทุกย่างก้าว เขารับไว้พวกเขาทั้งหมดมีมาตรฐานมากไม่เหมือนผู้หญิงหลายคนที่มีสิ่งเลวร้ายทุกประเภทเมื่อพวกเขาเดิน และท่าทางของพวกเขาก็น่าเกลียด เธอหันศีรษะเล็กน้อยสบตากับจวงยียี่ที่ยืนอยู่ทางซ้ายของใบมูแฟนครู่หนึ่งแล้วเดินโซเซออกไปทันที ในขณะนี้เสียงหนึ่งดังขึ้นในใจของผู้หญิงสองคนพร้อมกัน ผู้หญิงคนนี้เป็นคู่แข่งที่มีเป้าหมายเดียวกันกับเธอ อย่างไรก็ตามเซี่ยแฟนมีความมั่นใจมากขึ้นในใจของเธอ เพราะในความคิดของเธอผู้หญิงคนนั้นไม่มีรูปลักษณ์ที่โดดเด่นเหมือนตัวเธอเอง และสามารถถูกมองว่าเหนือกว่าค่าเฉลี่ยเท่านั้น และไม่ใช่ว่าเธอและใบมูแฟนจะมีหัวข้อร่วมกันมากมายในวรรณคดี เธอจึงพ่ายแพ้มาไม่ช้าก็เร็ว จวงยียี่ยืนอยู่ถัดจากเซี่ยยานที่โดดเด่นและแพรวๆรู้สึกมีปมด้อยเล็กน้อยจริงๆเธอหายใจเข้าลึกๆให้กำลังใจตัวเองและพูดคุยกับใบมูแฟนเกี่ยวกับสิ่งที่น่าสนใจในชั้นเรียนด้วยใบหน้าปกติ เธอมีข้อบกพร่องมากมายและมีช่องว่างเล็กน้อยระหว่างรูปร่างหน้าตาของเธอกับเซี่ยแฟนแต่เธอก็มีข้อได้เปรียบนั่นคือเธอสนิทไม่เพียงแต่อยู่ชั้นเดียวกันกับใบมูแฟนเท่านั้นแต่ยังนั่งถัดจากเขาด้วย สิ่งที่เรียกว่าความใกล้ชิดกับน้ำและดวงจันทร์เป็นอันดับแรกนี่เป็นข้อได้เปรียบที่เซี่ยแฟนไม่มีเซี่ยแฟนสามารถพบกับใบมูแฟนในช่วงกิจกรรมชมรมหลังเลิกเรียนทุกวันเท่านั้น เซี่ยแฟนยืนดูใบมูแฟนและจวงยียี่คุยกันหัวข้อทั้งหมดเกี่ยวกับสิ่งต่างๆในชั้นเรียนและเธอไม่สามารถเข้าไปได้อย่างไรก็ตามเธอไม่รีบร้อนและฉวยโอกาสและถามทันทีอาฟานคุณมีเงื่อนงำเกี่ยวกับต้นฉบับหรือไม่ความสนใจของใบมูแฟนเปลี่ยนไปทันทีเขาหันไปมองเซี่ยหอยันพยักหน้าและพูดว่าฉันเริ่มเขียนนิยายเรื่องนั้นแล้วหากไม่มีอุบัติเหตุก็ควรจะเสร็จสิ้นภายในหนึ่งสัปดาห์ เริ่มเขียนหรือยังเซี่ยแฟนกระพริบตาด้วยความประหลาดใจ อันที่จริงเธอแค่ถามแบบสบายๆแค่อยากหาหัวข้อเท่านั้นเองงานเตรียมการของนวนิยายทั่วไปต้องใช้เวลามากและเรื่องสั้นหลายหมื่นเรื่องจำเป็นต้องได้รับการสร้างสรรค์ขึ้นอย่างพิถีพิถันพิจารณาซ้ำแล้วซ้ำอีกและมุ่งมั่นที่จะทำให้ดีที่สุด เธอไม่คาดคิดว่าไปมู่ฟานจะเคลื่อนไหวเร็วขนาดนี้เขาได้รับแรงบันดาลใจเมื่อวันนี้และเริ่มเขียนในเย็นวันนี้เขายังบอกว่าจะเสร็จภายในหนึ่งสัปดาห์ความเร็วนี้น่าทึ่งมาก เซี่ยแฟนอดไม่ได้ที่จะตั้งหน้าตั้งตารอฉันขอดูพรุ่งนี้ได้ไหม เพียงแค่ลองดูฉันอยากรู้จริงๆว่าธีมของนิยายเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรเมื่อเขียนขึ้นมา แน่นอนไม่มีปัญหาไปมู่ฟานพยักหน้าอย่างมีความสุข เซี่ยแฟนฉวยโอกาสพูดคุยกับใบมูแฟนเกี่ยวกับหัวข้ออื่นๆในวรรณกรรมงานวรรณกรรมที่ไม่คุ้นเคยออกมาจากปากของเธอทีละเรื่องทำให้จวงยียี่ในอีกด้านหนึ่งรู้สึกมึนงงไม่สามารถเข้าไปแทรกแซงได้เลยและไม่ต้องการขัดจังหวะการแชทของใบมูแฟนสนใจฉันทำได้เพียงเดินหน้าอย่างโง่เขลา มองดูปฏิกิริยาของจวงยียี่อย่างเงียบๆรอยยิ้มแห่งชัยชนะปรากฏขึ้นที่มุมปากของเซี่ยแฟน ผู้หญิงสองคนไม่ได้สังเกตว่าในขณะที่ใบมูแฟนกำลังสนทนากับพวกเขาจู่ๆเขาก็เหลือบไปข้างหลังราวกับรู้สึกอะไรบางอย่าง และเหลือบไปเห็นร่างผมบลอนด์ที่ซ่อนตัวอยู่ในฝูงชนด้วยความตื่นตระหนกสิ่งที่เห็นหันกลับมามอง อันที่จริงเมื่อเขาลงจากรถรางเขาสังเกตเห็นเชอเซี่ยเวียนยืนอยู่ใกล้ป้ายรถรางและมองไปรอบๆดูเหมือนว่าเนื่องจากสิ่งที่เกิดขึ้นบนรถรางเมื่อเช้าวันนี้สาวไร้ยางอายที่มีดวงตาดุร้ายคนนี้จึงกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของเธอ เมื่อเชอเซี่ยเวียนเห็นเขาเธอรู้สึกโล่งใจอย่างมากจากนั้นรีบซ่อนตัวแต่เธอไม่รู้ว่าใบหน้าที่โดดเด่นและผมสีบลอนด์ที่โดดเด่นของเธอได้เปิดเผยตัวเธอแล้ว แต่เนื่องจากเธอไม่ต้องการให้เขารู้เขาจึงแสร้งทำเป็นไม่รู้ หลังจากเข้าโรงเรียนแล้วทั้งสามคนก็มาถึงอาคารเรียนในบริเวณโรงเรียนมัธยมและเปลี่ยนรองเท้าใส่ในบ้านที่ชั้นหนึ่ง ไปมู่ฟานเปิดตู้รองเท้าพร้อมกุญแจเข้าไปดูข้างในและอดไม่ได้ที่จะตกตะลึงเล็กน้อย ในตู้รองเท้านอกจากรองเท้าใส่ในบ้านสีน้ำเงินคู่หนึ่งของเขาแล้วยังมีกระดาษแผ่นเล็กๆวางอยู่บนรองเท้าของเขาเงียบๆไปมู่ฟานหยิบโน้ตออกมาด้วยความสงสัยและมองดูเพียงเพื่อเห็นข้อความสีแดงสดเขียนอยู่บนโน้ตฉันเฝ้าดูคุณอยู่และฉันจะรักคุณตลอดไป ลายมือของซิ่วฮวนอยู่ตรงกลางของโน้ตอย่างเรียบร้อยแต่ละจังหวะเต็มไปด้วยความแข็งแกร่งปากกาและหมึกมีสีแดงสดราวกับเลือดซึ่งมีความรักอันลึกซึ้งของเจ้าของลายมือ รูม่านตาของใบมูแฟนหดตัวเล็กน้อยทำให้เขารู้สึกขนลุก เขามองไปรอบๆอย่างรวดเร็วราวกับว่ามีใครบางคนซ่อนตัวอยู่ในความมืดและจ้องมองมาที่เขาในขณะนี้ซึ่งทำให้ผิวหนังของเขาคลานไปทั่ว อย่างไรก็ตามมีนักเรียนในพื้นที่โรงเรียนมัธยมอยู่รอบๆและหลายคนกำลังเฝ้าดูเขาอย่างเงียบๆเพราะเขาซึ่งเป็นย่าของโรงเรียนแห่งแรกของโรงเรียนเพิ่งยืนอยู่ที่นี่และสำหรับนักเรียนเหล่านี้เขาเป็นคนสวยที่สะดุดตาภูมิประเทศไปมู่ฟานตระหนักว่าปฏิกิริยาของเขาก้าวร้าวเกินไปเล็กน้อย เขาหายใจเข้าลึกๆและสงบสติอารมณ์ลงอย่างช้าๆในเวลานี้เซี่ยแฟนซึ่งเปลี่ยนรองเท้าใส่ในบ้านแล้วเห็นว่าเขายังคงยืนอยู่หน้าตู้รองเท้าและอดไม่ได้ที่จะสงสัยว่าอาฟานเกิดอะไรขึ้น ไม่เป็นไร ไปมู่ฟานยิ้มเหมือนเคยขยำกระดาษโน้ตในมือแล้วเก็บใส่กระเป๋า จากนั้นรีบเปลี่ยนรองเท้าใส่ในบ้านและเดินไปที่ห้องเรียนพร้อมกับจวงอี้และเซียฟาน บทที่ ห้าสิบสาม บนชั้นดาดฟ้า ไปมู่ฟานเดินไปบนบันไดที่นำไปสู่ห้องเรียน สัมผัสก้อนกระดาษในกระเป๋าของเขา และอดไม่ได้ที่จะครุ่นคิดอย่างลึกซึ้ง สิ่งที่ทำให้เขางงเป็นอย่างแรกคือตู้รองเท้าของเขาถูกล็อกอย่างเห็นได้ชัด บุคคลนี้ใส่บันทึกนี้ลงในนั้นได้อย่างไร ตัวล็อกตู้รองเท้าไม่มีร่องรอยการชำรุดอย่างรุนแรง ซึ่งหมายความว่าอีกฝ่ายมีกุญแจสำรองสำหรับตู้รองเท้าของเขา หรือมีเล่ห์เหลี่ยมบางอย่างที่สามารถปลดล็อกตัวล็อกด้วยเครื่องมือพิเศษได้ อย่างไรก็ตามเมื่อพิจารณาว่าโรงเรียนเต็มไปด้วยนักเรียน ความเป็นไปได้ของโรงเรียนเก่าจึงสูงกว่า และนี่ก็อดไม่ได้ที่จะนำไปสู่คำถามใหม่ นั่นคือคนคนนี้ได้กุญแจสำรองมาได้อย่างไร กุญแจสำรองของนักเรียนแต่ละคนควรอยู่ในมือของครูผู้สอนด้านโลจิสติกส์ซึ่งมีหน้าที่จัดการของใช้จิปาถะ โดยพื้นฐานแล้วเป็นไปไม่ได้เลยที่นักเรียนคนอื่นๆจะได้รับกุญแจสำรองจากอาจารย์ด้านโลจิสติกส์ ไปมู่ฟานคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ และอดไม่ได้ที่จะรู้สึกปวดหัวเล็กน้อย ลองคิดว่าโน้ตนี้เป็นจดหมายรักเขียนประมาณว่าฉันเฝ้าดูคุณอยู่ด้วยตัวอักษรสีแดงสดแล้วใส่โน้ตลงในตู้รองเท้านี่เป็นวิธีแสดงความรักน่ากลัวเกินไปหน่อย เมื่อเทียบกับคนนี้สาวๆที่ยืนกรานที่จะยัดจดหมายรักใส่ลิ้นชักของเขาทุกวันจู่ๆก็กลายเป็นคนน่ารัก และเป็นไปไม่ได้ที่คนธรรมดาจะยื่นจดหมายรักแบบนี้ให้กับคนที่แอบชอบจริงไหม น่ากลัวจะตายโอเค คุณไม่สบายหรือเปล่า ไปมู่ฟานเคยได้ยินเรื่องสอตอยกอเกอไรหลายคนมาก่อน ซึ่งติดตามเด็กสาวและสวยเหล่านั้นเป็นพิเศษ และส่งจดหมายก่อกวนทุกวันทำให้ผู้หญิงเหล่านั้นน่ารำคาญมาก อย่างไรก็ตามในโลกปกติก่อนหน้านี้ผู้ชายเท่านั้นที่ทำสิ่งนี้ไม่คาดคิดแม้แต่มุมมองนี้กลับตรงกันข้ามในโลกที่กลับหัวกลับหาง ฉันไม่ต้องการความรักที่เลวร้ายแบบนี้สำหรับเขา ฉันแค่หวังว่าผู้ชายที่ยัดโน้ตไว้ในตู้รองเท้าของเขาจะไม่สุดโต่งและทำอะไรที่ไม่ธรรมดา ไปมู่ฟานแตะจี้หยกบนหน้าอกของเขาอย่างใจเย็น กล่าวลาเซี่ยเหวินเข้าห้องเรียนพร้อมกับจ้วงอี้อี้และนั่งลงบนที่นั่งของเขา หลังจากนั้นไม่นานเชอเซี่ยเวียนก็เดินเข้าไปในห้องเรียนและนั่งที่มุมห้อง เมื่อเสียงกริ่งของชั้นเรียนดังขึ้น วันที่แสนน่าเบื่อแต่เติมเต็มอีกวันก็เริ่มขึ้น ไม่ใช่ทุกช่วงเวลาที่มีเหตุการณ์ที่ยอดเยี่ยม ในฐานะนักศึกษาสัดส่วนสูงสุดของชีวิตยังเรียนอยู่ เว้นแต่จะมีนักเรียนบางคนที่ล้มเลิกการเรียนในระดับอุดมศึกษาและวางแผนที่จะไปทำงานหลังจากจบมัธยมปลาย นักเรียนส่วนใหญ่ที่ตั้งใจจะเรียนต่อในระดับอุดมศึกษาจะให้ความสนใจกับผลการเรียนของตนเอง เพื่อที่จะได้เข้าเรียนในโรงเรียนที่ดีขึ้น พวกเขาจะเรียนหนักโดยธรรมชาติ ใบมูแฟนเป็นธรรมชาติเหมือนกันตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่ามนุษย์ไม่สามารถปลุกพลังพิเศษได้ ทางออกเดียวของเขาคือการศึกษา เขาไม่อยากทำตามระบบบอยๆและกลายเป็นราชาข้าวนิ่มในอนาคต อย่างไรก็ตามระบบเด็กน้อยชั่วร้ายนี้ได้ทำสิ่งที่ดีบางอย่าง อาจเป็นเพราะการเพิ่มประสิทธิภาพร่างกายของเขาเมื่อถูกมันครอบงำ ไปมู่ฟานพบว่าความจำและความสามารถในการเรียนรู้ของเขาดีขึ้นมากเมื่อเทียบกับเมื่อก่อน และเขารู้สึกเหมือนเรียนรู้โดยใช้ความพยายามเพียงครึ่งเดียว เขาจึงไม่ต้องทำงานหนักเหมือนนักเรียนคนอื่นๆ เขาสามารถหาความรู้มากมายได้อย่างง่ายดาย และในเวลาว่างเขาสามารถทำในสิ่งที่เขาชอบทำ เช่นออกอากาศสดและเขียนนิยาย หลังเลิกเรียนตอนเช้าไม่นานก็ได้เวลาพักเที่ยง ไปมู่ฟานหยิบเบนโตะออกมาแอร์ละอุ่นให้ร้อน ดังนั้นเขาจึงวางแผนที่จะนั่งทานอาหารกลางวันกับหลิวห่าวอยู่ ในขณะนี้นักเรียนคนอื่นๆวิ่งกระจายข่าวโดยบอกว่าครูประจำชั้นขอให้เขาไปที่สำนักงาน ไปมู่ฟานอดไม่ได้ที่จะมาที่สำนักงานด้วยความสงสัย เมื่อเห็นเขามาครูประจำชั้นก็หยิบเอกสารออกมายื่นให้เขาทันที และพูดอย่างหมดหนทาง เด็กคนนั้นเชอเซี่ยเวียนคิดว่าฉันเรียกเธอไปที่สำนักงานเพื่อตำหนิเธออีกครั้ง เธออันที่จริงครั้งนี้ฉันอยากคุยกับเธอจริงๆ แต่เธอหลบหน้าฉันเมื่อเจอฉันสองวันมานี้ ทำให้ฉันหมดหนทางจริงๆ ดังนั้นฉันได้แต่ฝากเรื่องนี้ไว้กับเธอ ช่วยฉันด้วยฉันจะผ่านมันไปต่อเธอ นี่คืออะไร ไปมู่ฟานหยิบเอกสารและมองลงไปเพียงเห็นข้อความว่าใบสมัครเพื่อเงินช่วยเหลือผู้ยากไร้เขียนอยู่ ครูใหญ่ถอนหายใจและพูดว่าคุณก็เป็นเด็กดีเหมือนกันไม่เป็นไรที่จะบอกคุณครอบครัวของเชอเซี่ยเวียนลำบากมากเธอมักจะโดดเรียนความจริงแล้วเธอทำงานพาร์ทไทม์เพื่อหาเงินมาจุนเจือครอบครัวฉันรู้เรื่องเหล่านี้แม้ว่าฉันจะโทรหาเธอที่สำนักงานและตำหนิเธอแต่ที่จริงฉันรู้สึกเป็นทุกข์มากเมื่อเห็นเด็กคนนี้ถูกฉุดรั้งด้วยสิ่งเหล่านี้เขามีผลการเรียนดีเมื่อเข้าโรงเรียนแต่ก็ตกต่ำลงและในที่สุดก็กลายเป็นอย่างที่เขาเป็นอยู่ตอนนี้มันเป็นความผิดของฉันเองแต่ฉันทำอะไรไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้ จู่ๆไปมู่ฟานก็ตระหนักว่ามีเหตุผลที่ทำให้เชอเซี่ยเวียนโดดเรียนบ่อย เขากลับไปที่ห้องเรียนพร้อมกับเอกสารแต่เขาไม่เห็นเงาของเชอเซี่ยเวียนดังนั้นเขาจึงอดไม่ได้ที่จะถามเด็กผู้หญิงที่นั่งถัดจากเชอเซี่ยเวียนขอโทษนะคุณเห็นไหมว่าเชอเซี่ยเวียนไปไหน สู้เสี่ยวเอี้ยนหญิงสาวไม่คาดคิดว่าไปมู่ฟานจะเริ่มพูดคุยกับเธอเธออดไม่ได้ที่จะหน้าแดงและหลังจากพยายามนึกอย่างดีที่สุดแล้วเธอพูดตะกุกตะกักฉันฉันดูเหมือนจะเห็นเธอออกไปข้างนอกเมื่อไรเมื่อสองสามนาทีที่แล้วขอบคุณใบมูแฟนกล่าวขอบคุณและเดินออกจากห้องเรียนเนื่องจากผมสีบลอนด์ของเชอเซี่ยเวียนโดดเด่นมากเขาจึงถามนักเรียนที่อยู่ตามทางเดินจนสุดทางและเดินตามบันไดขึ้นไปบนหลังคาของอาคารเรียน ไปมู่ฟานประหลาดใจประตูหลังคาที่ล็อกไว้ถูกเปิดออกเขาผลักเบาๆและประตูเหล็กที่เป็นสนิมก็ถูกเปิดออกเผยให้เห็นหลังคาอันกว้างขวางด้านหลังและท้องฟ้าสีครามท้องฟ้าฉันจำได้เมื่อนานมาแล้วว่าหลังคาของโรงเรียนก็เปิดให้นักเรียนเช่นกันแต่ต่อมามีอุบัติเหตุบางอย่างและโรงเรียนอยู่ภายใต้แรงกดดันอย่างมากจากความคิดเห็นของประชาชนดังนั้นประตูหลังคาจึงถูกล็อกและนักเรียนไม่ได้อยู่ให้ขึ้นไปได้แต่วันนี้ประตูปิดเปิด ไปมู่ฟานลังเลอยู่ครู่หนึ่งแต่ก็เดินเข้าไป เขาค้นหาไปรอบๆบนชั้นดาดฟ้าและในที่สุดก็พบเชอเซี่ยเวียนยืนอยู่ตรงมุมห้อง เชอเซี่ยเวียนยืนพิงรั้วลวดหนามที่ขอบหลังคาและสายลมก็พัดผ่านหลังคาทำให้ผมสีทองนุ่มสลวยของหญิงสาวปลิวไสวไปตามแรงลมและชายกระโปรงกระพือขึ้นลงเผยให้เห็นขาของเธอที่พันอยู่ถุงน่องสีดำด้านล่าง ในขณะที่เธอกำลังดูทิวทัศน์ด้านล่างเธอกำลังกินขนมปัง ขนมปังแห้งและเชอเซี่ยเวียนถือขวดน้ำแร่ไว้ในมืออีกข้างทุกครั้งที่เธอกินขนมปังหนึ่งคำ เธอต้องจิบน้ำเพื่อกลืนมันลงไปช่วงนี้ไม่มีนมไปมู่ฟานมีความคิดนี้อยู่ในใจและก้าวไปข้างหน้า ดูเหมือนได้ยินเสียงฝีเท้าเชอเซี่ยเวียนหันหัวของเธอและมองไปทันทีที่เธอเห็นไปมู่ฟานร่องรอยของความประหลาดใจปรากฏขึ้นในดวงตาของเธอและเธอก็โพล่งออกมาว่าคุณมาที่นี่ทำไม ฉันยุ่งมากเมื่อเร็วๆนี้ดังนั้นเวลาในการอัปเดตจึงค่อนข้างยุ่งโปรดยกโทษให้ฉันด้วย บทที่ห้าสิบสี่แซนด์วิชอฉันควรจะเป็นคนถามคำถามนี้กับคุณใช่ไหมไปมู่ฟานยืนนิ่งอยู่ข้างหน้าเธอชี้ไปที่ทางเข้าดาดฟ้าซึ่งอยู่ไม่ไกลและถามว่านักเรียนไม่ได้รับอนุญาตให้ขึ้นไปบนดาดฟ้าและประตูถูกล็อกมันขึ้นมาได้ยังไง เชอเซียเวียนพูดอะไรไม่ออกเธอกัดขนมปังมองไปทางอื่นด้วยความรู้สึกผิดเล็กน้อยและพูดอย่างตะกุกตะกักฉันฉันยืมกุญแจขึ้นไปบนดาดฟ้าจากอาจารย์ด้านโลจิสติกยืมไปมู่ฟานมองเธอด้วยรอยยิ้มครึ่งหนึ่งเชอเซียเวียนสำลักเล็กน้อยเธอรีบจิบน้ำอึกใหญ่เพื่อชะลอความเร็วแล้วพูดอย่างหดหู่เอาจริงเอาจริงฉันได้รับกุญแจสู่ชั้นดาดฟ้าจากครูสอนโลจิสติกด้วยเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆฉันรู้สึกอึดอัดในห้องเรียนที่นี่เท่านั้นที่ฉันสามารถพักผ่อนได้อย่างสบายใจ เมื่อได้ยินเช่นนี้ไปมู่ฟานกอดไม่ได้ที่จะรู้สึกกระตุกเล็กน้อยเมื่อนึกถึงสิ่งที่มีคนยัดโน้ตไว้ในตู้รองเท้าของเขาเมื่อเช้านี้ เรื่องนั้นไม่ควรทำโดยเชอเซียเวียนมันไม่เหมาะกับตัวละครของผู้หญิงเลวคนนี้เป็นเพียงสิ่งที่เธอพูดซึ่งทำให้ใบมูแฟนมั่นใจมากขึ้นว่ามีคนได้กุญแจสำรองของตู้รองเท้าของเขาด้วยวิธีที่คล้ายกัน สิ่งนี้ทำให้เขารู้สึกอึดอัดเล็กน้อยรู้สึกว่าอาณาเขตส่วนตัวของเขาถูกรุกราน ไปมู่ฟานวางความคิดของเขาส่งมอบข้อมูลในมือของเขาและพูดว่าจริงๆแล้วครูใหญ่ขอให้ฉันมอบสิ่งนี้ให้กับคุณดังนั้นฉันจึงพบที่นี่ เชอเซียเวียนวางขวดน้ำและขนมปังในมือของเธอหยิบมันขึ้นมาและเปิดข้อมูลเพื่อดูและหัวเราะเยาะตัวเองแน่นอนมันยังใช้งานไม่ได้ ไม่ผ่านไปมู่ฟานผงะเล็กน้อยเขาไม่ได้เปิดอ่านดังนั้นเขาจึงถือว่าใบสมัครสำหรับทุนความยากจนผ่านแล้วและเขาอดไม่ได้ที่จะสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นมันบอกว่าเกรดของฉันไม่ถึงคะแนนเฉลี่ยดังนั้นฉันจะไม่ผ่านการสมัครทุนเชอเซียเวียนหายใจเข้าลึกๆและพูดอย่างใจเย็นแต่ไม่เป็นไรฉันไม่มีความหวังมากเกินไปสำหรับสิ่งนี้ล้มเหลว เธอนวดข้อมูลเป็นก้อนกลมแล้ววางไว้ข้างๆหยิบขนมปังขึ้นมาและกินต่อไป ไปมู่ฟานขมวดคิ้วเล็กน้อยถ้าจำไม่ผิดค่าจ้างคนจนก็เยอะอยู่นะถ้าเขาสามารถสมัครได้สำเร็จมันควรจะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อเชอเซียเวียน ไม่ได้คะแนนสูงกว่าค่าเฉลี่ยเขาครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งและทันใดนั้นก็พูดว่าในกรณีนี้ให้ฉันช่วยทำการบ้านคุณดีไหม เชอเซียเวียนกำลังเคี้ยวขนมปังเมื่อเธอได้ยินประโยคนี้เธออดไม่ได้ที่จะหยุดและมองหน้าเธอด้วยความประหลาดใจช่วยฉันทำการบ้านหน่อยสิ ใช่ฉันได้ยินจากครูที่รับผิดชอบว่าผลการเรียนก่อนหน้านี้ของคุณดีมากซึ่งหมายความว่าคุณมีพื้นฐานที่ดีตราบใดที่คุณช่วยฉันปรับปรุงความรู้ของคุณคุณควรจะได้คะแนนเฉลี่ยในการสอบเมื่อสิ้นเดือนจากนั้นคุณจะสามารถสมัครขอรับทุนช่วยเหลือความยากจนได้สำเร็จไปมู่ฟานยิ้มและพูดว่าแม้ว่าผลการเรียนของฉันจะไม่ได้อยู่ในอันดับต้นๆแต่ก็น่าจะเพียงพอที่จะช่วยคุณติวได้ เขาหยุดชั่วคราวและกล่าวเสริมนี่คือคำขอบคุณอย่างเป็นทางการ เชอเซียเวียนเงียบทันใดนั้นเธอก็เงยหน้าขึ้นและดื่มน้ำหยดสุดท้ายในขวดกลืนขนมปังในปากของเธอจากนั้นหันหลังกลับและมองออกไปที่ทิวทัศน์ข้างนอกผ่านลวดหนามมันแค่เป็นการเสียเวลาของกันและกันดังนั้นอย่าทำไปมากกว่านี้เลย เมื่อได้ยินเช่นนี้ไปมู่ฟานก็แอบถอนหายใจในความเป็นจริงเขาเดาด้วยว่าเชอเซียเวียนจะตอบแบบนี้การโดดเรียนเป็นเวลานานทำให้เธอเกือบสูญเสียความสนใจและความมั่นใจในการเรียน แม้ว่าเขาต้องการที่จะตอบแทนและช่วยเหลือเชอเซี่ยเวียนจริงๆหากเขายังคงพูดต่อไปในเวลานี้มันอาจกระตุ้นจิตวิทยาที่ดื้อรั้นของเชอเซี่ยเวียนดังนั้นเขาจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องระงับความคิดนี้ชั่วคราวและสายตาของเขาจับจ้องไปที่ขนมปังที่กินไปครึ่งหนึ่งในมือของเชอเซี่ยเวียนทันใดนั้นก็พูดว่าขนมปังนั่นน่าจะแย่มากใช่ไหม เชอเซี่ยเวียนตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นหันศีรษะไปมองที่ขนมปังในมือของเธอแล้วพูดว่ามันรสชาติไม่ค่อยดีนักแต่ฉันชินแล้วดังนั้นมันจึงเพียงพอที่จะอิ่มท้องของฉันอยู่ดี รอฉันด้วยไปมู่ฟานรีบกลับไปที่ห้องเรียนบอกหลิวห่าวหอยู่ว่าวันนี้เขามีอะไรจะกินด้วยกันจากนั้นก็วิ่งกลับไปที่ดาดฟ้าพร้อมกับเบนโตะของเขา ข้าวเบนโตะร้อนเกินไปไปมู่ฟานเปิดฝามีไอน้ำร้อนกลิ่นหอมของอาหารโชยเข้าจมูกของเชอเซี่ยเวียนที่ยืนอยู่ตรงข้ามทำให้เธอกลืนน้ำลายโดยไม่ได้ตั้งใจและรีบมองไปทางอื่นแต่เธอก็ยังไม่สามารถช่วยได้ดูตัวอย่างสด เมื่อเห็นปฏิกิริยาของเธอไปมู่ฟานอดไม่ได้ที่จะยิ้มและเดินไปหาเชอเซี่ยเวียนพร้อมกล่องอาหารกลางวันและพูดว่าเอาขนมปังมาที่นี่ฉันจะช่วยคุณทำเชอเซี่ยเวียนต้องการที่จะปฏิเสธแต่เมื่อเห็นสีหน้าจริงจังของใบมูแฟนเธอเม้มปากและส่งขนมปังไปตรงหน้าเขาอย่างเงียบๆไปมู่ฟานใช้ตะเกียบกรีดตรงกลางขนมปังจากนั้นใส่เนื้อแฮมเบอร์เกอร์แฮมสองชิ้นและไข่ลวกลงไป เมื่อมองไปที่ขนมปังที่จู่ๆก็กลายเป็นสีสันเขาก็อดไม่ได้ที่จะยิ้มและขยิบตาให้เชอเซี่ยเวียนดูสิแซนด์วิชธรรมดาธรรมดาก็เป็นแบบนั้นอยากกินตอนนี้เลยไหม เชอเซี่ยเวียนมองลงไปที่ขนมปังในมือของเธอจากนั้นมองไปที่ใบมูแฟนที่เต็มไปด้วยความคาดหวังยกมือขึ้นเพื่อนำขนมปังเข้าปากแล้วกัด ขนมปังที่แห้งและแข็งนั้นอร่อยขึ้นทันทีหลังจากใส่เนื้อแฮมเบอร์เกอร์และแฮมโดยเฉพาะอย่างยิ่งรสชาติของเนื้อสัตว์ที่เธอไม่ได้สัมผัสมาหลายวันซึ่งทำให้ดวงตาของเธอเป็นประกายเมื่อเธอไม่ได้กินอะไรมาทั้งเช้าอดไม่ได้ที่จะกินกลืนไปหลายคำเกือบสำลักและจิตใต้สำนึกต้องการดื่มน้ำแต่น้ำแร่ดื่มไปแล้ว เมื่อเห็นสิ่งนี้ไปมู่ฟานรีบยื่นขวดน้ำของเขาและพูดด้วยรอยยิ้มว่ากินช้าๆเชอเซี่ยเวียนหยิบกาต้มน้ำขึ้นมาอึกใหญ่และในที่สุดก็กลืนอาหารในปากของเธอเธออดไม่ได้ที่จะถอนหายใจด้วยความโล่งอกเธอได้รับความรอดในขณะนั้นเธอคิดว่าเธอกำลังจะตาย แต่หลังจากที่เธอสงบลงเธอมองไปที่ขวดน้ำในมือของเธอและตระหนักได้ในทันทีว่าเธอเพิ่งใช้ขวดน้ำของใบมูแฟน จำได้ว่าใบมูแฟนมักจะดื่มน้ำจากเหยือกแบบนี้และพฤติกรรมของเขาในตอนนี้เทียบเท่ากับคนสองคอนอจู่ๆใบหน้าของเชอเซี่ยเวียนก็ลุกลี้ลุกลนเธอคืนกาต้มน้ำให้ใบมูแฟนกล่าวคำขอบคุณด้วยเสียงต่ำจากนั้นหันหน้าไปทางอื่นเพื่อที่เขาจะได้ไม่ต้องเห็นสีแดงทั้งสองบนใบหน้าของเธอ ไปมู่ฟานยิ้มเล็กน้อยวางกาน้ำและนั่งข้างเขาเพื่อรับประทานอาหาร เชอเซี่ยเวียนแอบชำเลืองมองใบมูแฟนแม้ว่าดวงตาของเธอจะยังคงมืดมนและดุร้ายต่อคนภายนอกแต่ดวงตาของหญิงสาวก็อ่อนโยนมากในขณะนี้ บนดาดฟ้าฐานนี้เคยเป็นที่กินข้าวกลางวันและงีบหลับของฉันเองแต่ตอนนี้มีเด็กผู้ชายเพิ่มเข้ามาทำให้สาวๆทุกคนในโรงเรียนตั้งหน้าตั้งตารอที่จะมานั่งที่นี่กับฉันบางทีฉากแบบนี้อาจเคยเห็นในความฝัน